ถึงพายจะไม่อยากเชื่อเรื่องที่พี่เล่าอะ แต่เหตุการณ์เมื่อสิบสองปีก่อน ถ้าพี่ไม่ได้อยู่บนรถเมล์คันนั้น พี่ก็คงจะไม่รู้เรื่อง แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยค่ะ ที่พี่ไม่ควรจะรู้ พี่ก็รู้ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ พายยังหาเหตุผลไม่ได้ ว่าทำไมพายจะต้องรู้สึกกับพี่มากขนาดนี้ด้วย แต่พี่ก็ใจร้ายกับพายมากเลยนะคะ ที่เอาแต่ปฏิเสธพายเรื่อยๆแบบเนี้ย
ก็ความจริงแล้ว พี่นี่แหละ พี่นี่แหละปีศาจตัวจริง ในโลกนั้นถ้าพี่คอยอยู่เคียงข้างพาย ไม่ปล่อยให้พายรู้สึกโดดเดี่ยว พายก็คงเป็นคนที่สดใส ยิ้มแย้ม และเข้มแข็ง สามารถผ่านได้ทุกปัญหาเหมือนกับพายโลกนี้ ถึงแม้ตอนนี้ทุกอย่างมันจะสายไปหมดแล้ว แล้วพี่ก็ พี่ก็ไม่มีคำไหนจะพูดกับพายอีก นอกจากคำว่า พี่ขอโทษ
พายขอไม่รับคำขอโทษจากพี่นะคะ เพราะพายคนนี้ กับพายที่พี่ทิ้งมา เป็นคนละคนกันค่ะ แต่ตอนนี้ ถึงเวลาที่พี่ต้องเลิกเอาแต่พูดขอโทษได้แล้วค่ะ